สกัดรถนะครับที่ จะนำออกจากฝั่งประเทศไทยเนี่ยออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้ รถยนต์หนึ่งคันแล้วได้คนขับรถนะครับซึ่งเป็นคนที่รับจ้างมาจากจังหวัดอื่นนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเขาให้การรับสารภาพนะครับว่าเขาถูกจ้างมานะครับแล้วก็เพื่อจะไปนำส่งในเขตพื้นที่แล้วก็จะมีคนรับไปไปทางอีกฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับวันนี้ก็ช่วยกันนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเป็นนโยบายของทางผู้บังคับบัญชานะครับ ตั้งแต่ท่าน ทางรัฐบาลนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งทหารทั้งฝ่ายปกครองนะครับ เราก็ได้รับคำสั่งให้จากผู้บัญชาให้เราผนึกกำลังกันในการช่วยเหลือในการทำงานด้วยกันนะครับ ปรากฏ เรื่องข้อมูลข่าวสารนะครับเราก็จะแชร์กันแล้วก็เริ่มช่วยกันทำงานนะครับนี่คือปัจจัยอย่างนี่คือผลผลสำเร็จ เบื้องต้นนะครับหลังจากนะครับที่จะนำเข้ามาในประเทศ เราก็จะมีการเข้มกันนะครับในเรื่องของการประสานในการทำงานนะครับเพื่อไม่ให้ ยาเสพติดที่จะเข้ามาจากฝั่งตรงฝั่งต่างประเทศเนี่ยจะเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็เรื่องรถนะครับเนื่องจากว่ารถเนี่ย ก็เป็นเรื่องของสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่า ผู้ที่จะโดนโดนโจรกรรมต่างๆนะครับ เขาจะเกิดความเสียหายนะครับแล้วก็เสียหายทางเศรษฐกิจแล้วก็เสียหายต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่โดน โดนลักรถนะครับ ในชั้นต้นนี้นะครับ เราก็ มีผลงานนะช่วงที่สองสามวันที่ผ่านมาก็มีการจับรถสองคันนะครับเป็นหน่วยงานที่เราทำงานด้วยกันนะครับ ก็สื่อมวลชนมีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหม
ครับท่านตามที่แนวชายแดนเราก็ได้มี ข่าวข่าวการลักลอบรถไปต่างประเทศครับเรามีแนวทางที่จะป้องกันปราบปรามอย่างเด็ดขาดไหมครับ
คือเรื่องเด็ดขาดนะครับตรงนี้เนี่ย เราจะต้องทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับเรื่องการป้องกันอย่างเด็ดขาดนี่ต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ทางผู้บัญชาทุกหน่วยงานที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็ให้นโยบายกับผู้ปฏิบัติในพื้นที่อยู่แล้วครับ ทั้งนายอำเภอก็เข้มแข็งนะครับทางฝ่ายทหารทางตำรวจทั้งฝ่ายปกครองแม้แต่ลูกน้องผมเองนะตอนนี้เนี่ยเราถือว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างเข้มแข็งนะครับแล้วก็ประชาชนที่ หรือคนที่รับงานมาเนี่ยจะต้องโดนขยายผลนะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนที่คิดในทางไม่ดีนะครับก็ขอให้ ดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าครับเพราะว่าทำอะไรลงไปแล้วเนี่ย ทางรัฐบาลหรือทางตำรวจทหารเนี่ยก็สามารถสืบสาว ก็เอาจนถึงต้นตอจนได้ครับ ครับ
เตรียมถ้าเตรียมแบบนี้คือแสดงว่าเตรียมจะลงแล้ว
ครับ อ่า
การ